ในปัจจุบันบรรจุภัณฑ์มีส่วนสำคัญต่อการเลือกซื้อของผู้บริโภค เพราะบรรจุภัณฑ์ที่ดีจะต้องได้มาตรฐาน ทนทาน ปลอดภัย และที่สำคัญจะต้องทำหน้าที่เป็นเครื่องมือการตลาดชิ้นสุดท้าย ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค บริษัทวงพอลิแซกจำกัด เป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตบรรจุภัณฑ์ประเภทกระสอบพลาสติกสานทุกระบบ ที่มีระบบการผลิตครบวงจรได้มาตรฐาน และมีกำลังการผลิตที่สูงที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทั่วถึง บริษัทวงโพลีแซกจำกัด สามารถผลิตกระสอบพลาสติกสานได้ทุกชนิด ทุกระบบ เช่น การพิมพ์ระบบแฟล็กโซ และการพิมพ์ระบบกราเวีย ซึ่งเราเป็นผู้ริเริ่มและผู้นำการผลิตกระสอบพลาสติกสานในการพิมพ์ระบบกราเวีย เป็นแห่งแรกในประเทศไทย จนได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก่อนการผลิตทุกครั้งต้องมีการออกแบบและดีไซน์ โดยผู้ชำนาญระดับมืออาชีพ เพียงแค่บอกความต้องการของคุณมา ทางบริษัทวงโพลีแซกจำกัด สามารถรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบวงจร เรียกได้ว่าเป็น non-stop service เริ่มต้นลายการผลิต เราจะคัดเลือกเม็ดพลาสติกที่มีคุณภาพดีที่สุด เพื่อให้ได้บรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ทนทาน และแข็งแรง เม็ดพลาสติกที่ผ่านมาตรฐานแล้ว จะถูกลำเลียงสู่การผลิตที่ทันสมัย ทุกขั้นตอนการผลิตจะถูกตรวจสอบคุณภาพโดยเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่ากระสอบพลาสติกสานของเราได้คุณภาพ แข็งแรง ทนทาน สะอาด ปลอดภัย และไม่ปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค บริษัทวงโพลีแซกจำกัด ได้ผ่านมาตรฐานระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ในทุกขั้นตอนการผลิต เราตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค โดยจะมีการส่งกระสอบสารไปตรวจหาสารปนเปื้อนในกระสอบทุกๆเดือนเพื่อความปลอดภัยในผลิตภัณฑ์ของเรา และแล้วกระสอบพลาสติกก็พร้อมจะถูกส่งไปยังโรงงานต่างๆ ส่งตรงคุณภาพและความภาคภูมิใจของบรรจุภัณฑ์ถึงทุกครัวเรือน บริษัทวงโพลีแซกจำกัด